วันนี้จะ พามาสอนทำขวดน้ำหยดนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าทำแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มันก็จะหยดไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ไม่ต้องมาคอย เราก็ค่อยมาคอยเติมน้ำเอานะครับ นี่นะครับตัวอย่างนะครับ อากาศเข้ามาได้แค่ไหน น้ำก็ออกไปได้แค่นั้นนะครับ จะสอนวิธีเจาะนะครับ เวลาเราเจาะนะครับ เราก็จะเจาะที่ก้นนะครับ ที่ก้น ที่ร่องนะครับ ไม่ต้องให้โดนพื้นนะครับ เราจะเจาะที่ร่องหนึ่งรูนะครับ แล้วก็เราจะเจาะ ข้างบนนี้หนึ่งรูนะครับ เพื่อที่จะให้อากาศเข้าไปทางนี้นะครับแล้วเราจะเห็น ฟองน้ำออกลอยขึ้นไปนะครับ เราจะได้รู้ความเร็วของ น้ำที่หยดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเจาะ แป๊บเดียวนะครับโอเคนะครับนี่นะครับรูที่เจาะไม่ทราบว่าเพื่อนเห็นหรือเปล่านะครับนี่นะครับ เราก็จะทำรูเล็กๆไว้นะครับ แล้วก็ อีกรูนึงก็อยู่ที่ก้นนะครับ ที่ในร่องนะครับ อย่าให้โดนพื้นนะครับเพราะเดี๋ยว น้ำจะออกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองเติมน้ำให้ดูนะครับ สังเกตดูนะครับนี่รูจะ ใหญ่นะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่าน้ำมันออกแค่ไหนนะครับ นี่นะครับสังเกตดูนะครับน้ำจะพุ่งตบอันนี้เลยนะครับ น้ำพุ่งอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเปิดรูใหญ่นะครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับน้ำก็จะออกประมาณนี้นะครับ เราจะให้ดูตอนที่ปิดฝานะครับ ปิดฝาให้สนิทนะครับ ปึ๊บ พอปิดฝาสนิทนะครับ ก็จะสังเกตดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ น้ำจะออกตามจังหวะที่ เราเห็นฟองน้ำนะครับ ง่ายๆนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจ เอาไปทำก็ทำได้นะครับ ถ้าอยากให้น้ำไหลช้าก็ เจาะรูให้เล็กลงนะครับ ส่วนถ้าอยากให้ไหลเร็วกว่านี้ก็เจาะรูให้ใหญ่ขึ้นนะครับสำหรับคนที่ ไม่มี นะครับ ไม่ค่อยมีเวลารดน้ำนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ สังเกตดูนะครับ ขอบคุณที่ชมนะครับ เดี๋ยวให้ดู ตัวอย่างที่ผมทำไว้หลาย ๆ อันนะครับ ตอนนี้เป็นพวงชมพูนะครับ ไม่เลยนะครับ แล้วน้ำก็จะออกอย่างนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นต้นแตงนะครับ นี่เป็นขวดที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้เป็นต้นผักเหลียงนะครับ เดี๋ยวจะสังเกตจากน้ำที่หยดนะครับ จะหยดช้านิดนึงนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ค่อยหยดไปนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นต้นของพริกไทยนะครับ หลักการก็คือว่าลมอากาศเข้าไปได้แค่ไหน น้ำก็ออกมาได้แค่นั้นนะครับ ขอเพื่อนๆเอาไปลองปรับปรุงแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ ว่าแต่ละคนเอาไปทำแล้วได้ผลยังไงนะครับ โอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ